นี่เป็นประตูเหล็กของคุณตาครับ นี่ ช่างประทุนก็กำลังทำประตูเหล็กครับ ระยะห่าง 6 เซนนะครับ เหล็กกล่องนิ้วคูณ 2นะครับ แล้วก็กรอบ 1 นิ้วครึ่งคูณ 3นะครับ ความหนาแล้วแต่ท่านนะครับ แต่ผมใช้ เหล็กกล่องนะครับ เหล็กกล่อง ตัว นิ้วคูณ 2นี้ผมใช้ 1.2 มิล ตัวนี้ผมใช้อยู่ 1.5 มิลนะครับ ก็คุณตาก็ไม่ได้ แบบถักยากเท่าไหร่นะครับ ส่วนรางเราก็ทำรางเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ นี่ตัวรางก็เป็นเหล็กเพลานะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาเทปูนให้กับคุณตานะครับ นี่เป็นด้านในครับ นี่ปิดประตูออกมาแล้วสวยงามเลยนะครับ จะย้อนแสงนิดนึงนะครับ นี่ ถือว่าสวยงามครับ นี่ก็เป็น ประตูนะครับ ประตูทางเข้าบ้านของคุณตานะครับ นี่สวยงามเลยนะครับ เราใช้เหล็กกล่องครับเป็นกรอบนะครับ นิ้วครึ่งคูณ 3ครับ ส่วนเหล็กตัวถักด้านในครับเป็นเหล็กกล่องนิ้วคูณ 2นะครับ ความหนา 1.2 มิลนะครับ ถักระยะห่าง 6 เซนนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ส่วนด้านล่างครับ นี่เป็นเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วครับ ทาสีเขียวหัวเป็ดเช่นกันครับ ส่วน ล้อนี่ครับจะเป็น ล้อ 3 นิ้วนะครับ ส่วนนี้ก็จะกันพวก หมาพวกแมวตัวเล็กๆนะครับ ที่เข้าไปนะครับ ที่เข้าไปในบ้านเราไม่ได้นะครับ นี่ทาสีเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ก็เป็นรั้วหน้าบ้านให้กับคุณตาครับ ทำแบบสไตล์ไทยบ้านครับง่ายๆครับ ตามสไตล์ของผมนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นรั้วหน้าบ้านนะครับ เป็นรั้วหน้าบ้านสีเขียวนะครับ สีเขียว เป็นสีเขียวหัวเป็ดนะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ มุมกว้างๆครับ สวยงามเลยนะครับ